เราก็มาสูดอากาศตอนเช้านะทุกคน ก็มาเล่นกับแมวด้วยนะ มีสามเอ้า เฮ้ย มดสามใช่ไหมทุกคน ทุกคนไม่รู้จัก ตัวนี้กับตัวนู้น มี ปลอกคอ อันนี้ตัวเมียอันนั้นตัวผู้ อันนี้ตัวผู้ ตัวผู้ ส่วนตัวนั้นอะไอตัวนั้นอะ เป็นตัวเมียที่กลัว แล้วก็มีต้นไม้ด้วยนะ มีต้นอะไรนะ ช้อนเงินช้อนทองอันนี้ จำไม่ได้ อันนี้เล็บครุฑ อันนี้มันตายไปแล้วอะ ไปเดี๋ยวไปหา ทำไมตัวนี้ ดูสิอ้วนมาก นะยังไงสองตัวนี้ไป สีอาจจะไม่ค่อยเข้ากันหน่อย อันนี้เป็นแมวดำ อันนี้เป็นแมวแท็บบี้ อุ้ย เดี๋ยวมองกล้องหน่อย วันวันเก่าแต่เดียนะแมวตัวเนี้ย เดี๋ยวเราจะพามาดูบ้านแถวแถวบ้านของเรานี่ นี่ขี้กลัวขี้กลัว ไหนดูหน้าหน่อย ดูหน้าหน่อย ไม่ได้จะจับจะดูหน้าดิ เห็นไหม เนี่ยตัวเมีย เดี๋ยว ตัวเมียทุกคน บ้านเราก็จะมีต้นอุไรทอง นะ ก็จะ รกๆหน่อย อันนี้คือบ้านข้างบ้านเราเอง เป็นอะไรไม่รู้ตัวนี้ขี้กลัวเอา ตัวนี้ออกมาเฉยเลย ชอบดูวิวตัวนั้นเคยโดนรถชนด้วยนะตัวเนี้ย ตรงขาแผลเป็นแผลเลย ยังไม่ตายอ่ะ ไม่ใช่วิญญาณนะทุกคน เอ้ย ตกใจ ตกใจ นี่ตัว นี่ขี้ออนั่นเนี่ยแต่เป็นตัวผู้เนี่ย นี่ไงตัวผู้ตัวผู้ไข่จะใหญ่แต่ตัวเมียไข่มันจะเล็ก ตัวนี้กลัวเสียว เสียวขวดมือมาก น่ารัก ตกใจ ไหนไม่มาเล่นข้างนอกเลยเหรอสองตัวเนี้ย ไม่อีนี่อีนี่ อีมนหนึ่ง อีหนึ่ง อีหนึ่ง คุณเห็นมันหนึ่งไหม ไม่เห็นเลยเลยเหรอ เฮ้ย ทำไงดีล่ะ นี่ก็มัวแต่เลียเดี๋ยวไปหาดำก่อน อุ้ยขนมปัง ขนมปังเน่าเหรอเอาไปทิ้งก่อนเฮ้ยเฮ้ย มีหูแมวด้วย อันนี้มันแมวนี่วะ อย่ามากัด อย่ากัด 3 นาทีแล้วน่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูรังนกกันนะทุกคน เพราะว่าเมื่อวานเราเจอรังนกด้วย รังนกอยู่ตรงนี้ นั่นน่ะ พ่อเราก็เลยเอาไปวางไว้ให้แม่นกนะ ป่านนี้แม่นกยังไม่มาเลย เสียวตรงนี้ตกมากเลย ไปยังไงล่ะทีเนี้ย คุณเห็นไข่มันไหมนั่นไงไข่ ไป เดี๋ยวเราจะไปละ ถ้าใครชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย